สนับสนุนโดย สดชื่นเต็มๆ เข้มไม่เหมือนใคร Fisherman Friend จากอังกฤษ I have CPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน สเปรย์สมุนไพรตราเพียวลมโกลเด้นเซเว่น แลคตาซอยงาดำ เข้มประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก ปรากฏการณ์หมูเด้ง
เขาทะเลนเขาดื้อแล้วเวลาเขาเล่นกับคนที่เขาดูแลอะไรเงี้ยเขาหยอกกันน่ารักอะไรเงี้ย
ก็น่ารักดีครับตัวมันลื่นๆเด้งๆครับ
เด้งในทำรายการหมูเด้งเต็มไปหมดเลยยอมใจ
นี่ล่าสุดเนี่ยไปนอนอยู่บนกระมังแล้วก็หงายท้องกิ๊กกิ๊กกิ๊กชอบใจมาก
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
หรือหมูเด้งจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย พบกับพิธีกรในรายการดร.ภูวนาถ คุณบลินทร์ในเคลียร์ชัดๆ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชมนะครับกลับมาเจอกันนะครับในวันศุกร์แรกของปีกันเลยนะครับวันนี้ศุกร์ที่ 3 มกราคมนะครับก็หลายคนก็น่าจะยังอยู่ในบรรยากาศแบบว่าเป็นช่วงเทศกาลกันอยู่นะฮะถึงแม้ว่าในความเป็นจริงวันที่ 3 บางคนจะบอกว่าไม่ได้หยุดต้องทำงานแต่บางคนก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่าได้หยุดนะครับหรือบางคนอาจจะหยุดเองก็แล้วแต่แต่เป็นอันว่าเราไม่หยุดนะครับที่จะเจอกันกับเคลียร์ชัดๆแบบนี้นะครับ 2024 ผ่านไปครับมีอะไรช็อต feel กันแบบข้ามคืนเยอะแยะหนึ่งในนั้นปฏิเสธไม่ได้คือปรากฏการณ์หมูเด้งฟื้นคืนชีพสวนสัตว์ซึ่งไม่ใช่แค่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวน่าจะพูดได้ว่าสวนสัตว์ทั้งประเทศดูคึกคักแล้วก็สปอตไลท์กลับมาส่องกันอีกครั้งหนึ่งมากๆเลยทีเดียวเราเคยคุยกันถึงปรากฏการณ์หมูเด้งกันแล้วนะครับกับ zookeeper พี่เลี้ยงซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นพี่เลี้ยงซุปตาไปแล้วนะครับนั่นก็คือคุณเบนซ์นะครับพี่เลี้ยงหมูเด้งของเราคุณอรรถพลหนุนดีซึ่งวันนี้มานั่งอยู่ในรายการกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสวัสดีก่อนเลยครับสวัสดีครับและอีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้ต้องบอกว่าขอคิวมาต้องมาให้ได้จริงๆนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะครับแล้วก็หลายคนเขาเรียกว่าเป็นขออนุญาตนะครับเรียกว่าเป็นผอ.ตัวตึง <laughs> เรียกแบบนี้ก็น่าจะได้นะครับเป็นที่รักเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็เป็นที่ติดตามกันมากนะครับของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นก็คือผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นเองนะครับผอ.ณรงค์วิทย์ชดช้อยครับสวัสดีครับผอ.
สวัสดีครับ
ครับครับผมถามผอ.ก่อนแล้วกันนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างฮะที่มันดังขึ้นมาขนาดนี้เรางงไหมคือณวันนี้คงหายงงแล้วแต่ตอนที่มันดังขึ้นมาเราคิดไหมว่ามันจะมาถึงจุดนี้ได้
ก่อนอื่นไม่เคยคิดไม่เคยคาดคิดว่ากระแสของน้องหมูเด้งเนี่ยจะเป็นปรากฏการณ์ทำให้ทั่วโลกรู้จัก ฮิปโปแคระตัวนี้ได้
ครับ
นะครับสิ่งแรกเลยคือเราแค่ต้องการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปว่ามีสัตว์เกิดมาตัวหนึ่งนะ บางครั้งเราก็อาจจะตั้งชื่อเองบ้างบางครั้งเราก็ให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการตั้งชื่อ
อืม
บังเอิญเป็นจังหวะที่ ชื่อของเขากับพฤติกรรมเหมาะสม แล้วกับความที่พี่เลี้ยงเนี่ยพี่
<laughs>
keeper เนี่ยเป็นคน create ออกไปสู่สื่อสังคมออนไลน์
อืม
มันก็เลยกลายเป็นก็เรียกอะไรกระแสไวรัลออกไปเรื่อยๆ
ครับ
จนโด่งดังไปทั่วโลกตรงนั้น
อืมอืม
ถามว่ามีการวางแผนไหมมันมีเรื่องของการว่าถ้าสัตว์เกิดใหม่เนี่ยเราจะทำอะไรกับสัตว์ตัวนี้
อืม
อย่างที่ผมนำเรียนไปว่า เราตั้งชื่อเองไหมแล้วก็ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าอ๋อเรามีสัตว์เกิดใหม่ชื่อตัวนี้
ครับ ครับ
หรือเราจะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตั้งชื่อ
ครับ
คือเราก็มีการพูดคุยกับทางพี่เลี้ยงเขาบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวฮิปโปตัวนี้จะเกิดแล้วนะผอ.จะปั้นไหมครับเดี๋ยวผมจะปั้นให้ดัง
อ๋อเหรอใช้คำนี้เลยเหรอฮะจะปั้นไหมครับอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเขาเคยทำ พี่ชายของหมูเด้งเนี่ยหมูตุ๋นเนี่ย
อืม
ดังมาก่อนหน้านี้และสักปี62ได้
อ่าอ่า
62 ไปเข้า63
ครับผมแอบถามย้อนไปนิดนึงได้ไหมคือเราต้องยอมรับแหละว่าณตอนนี้กระแสสวนสัตว์เนี่ยมันกลับมาดังมากมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนปักหมุดเลยว่าต้องไปลูกผมนี่คือไปกลับบ้านมานี่คือหมูเด้งหมูเด้งแล้วเขาบอกว่าตัวเขาเป็นหมูเด้งด้วยนะฮะตอนนี้ลูกคนเล็กเนี่ยแต่ผมจะถามก่อนหน้ามีหมูเด้งสถานการณ์เรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะสวนสัตว์อะถ้าระบุไปเลยว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
คือก่อนหน้าที่จะมีกระแสหมูเด้งผมเข้ามารับตำแหน่งที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ย วันที่1ตุลาคม 2566ช่วงนั้นเองเนี่ยในสภาพกายภาพต่างๆนานาในเรื่องของอะไรต่างๆนานายังทรุดโทรมอยู่
อืม อืม
ผมได้รับนโยบายให้มาพัฒนาเรื่องของกายภาพสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยให้มีอะไรความมีชีวิตชีวามีอะไรกลับมามากขึ้นพร้อมกับใส่ เขาเรียกอะไรใส่ ความสดใสเข้าไปในสวนสัตว์เรามีเป้าหมายของเราว่า
ครับ
เราจะทำไงก็ได้ให้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยกลับมามีชื่อเสียงเหมือนเดิมให้ได้
ณตอนนั้นอะถ้าถามตรงๆนะตอนที่ผอเข้ามามัน drop หรือว่ามันถึงขั้นว่าแบบ
ถาม มันก็ยังไม่ถึงขนาด
ลำบากถึงขนาดนั้นไหม
drop ลงไปมากมายแต่เขาเขียวเองเนี่ยเขาเคย
อ่า
มีชื่อเสียงเมื่อสักปี 2557 หรือ
ครับ
58 เนี่ย
อืม
เขาเคยถูกจัดอันดับโดย Tip Advertising ว่าเขาอยู่ในอันดับที่ 13 ของโลกในเรื่องของสวนสัตว์
อือหือ
ตรงนั้นเองเนี่ยมันคือความท้าทายที่ผมเข้ามาแล้วผมต้องเข้าไปทำ
อืม
ให้กลับมาได้โดยที่เราตั้งเป้าหมายกับทีมงานเราเนี่ย
ครับ
จะกลับไปเป็น1ใน 5ของเอเชียให้ได้แล้วก็ 1ใน
ว้าว
10ของโลกให้ได้เนี่ยแหละคือเป้าหมายที่เราตั้งกันไว้
อืมอืมอ่ะถ้างั้นถามจากวันนั้นมาจนวันนี้ซึ่งจริงๆวันนี้เดียวนะเพราะว่าผอเพิ่งมา66นะฮะคุณผู้ชมนะครับจริงๆพอเข้ามาปุ๊บอ่ะจะด้วยความสามารถด้วยความตั้งใจบวกกับความบังเอิญด้วยในส่วนหนึ่งนะครับหมูเด้งก็มันก็พลิกชีวิตขึ้นมาได้เหมือนกันณวันนี้ผอคิดว่าเราพาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกลับมาได้ในระดับไหนสปอตไลท์อ่ะได้คือชื่อเสียงอะมา
ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าอันดับล่ะความดีของมันเรารู้สึกว่าแบบ ดีมากพอใจหรืออยากพามันไปให้เป็นแบบไหนฮะ
คือตอนนี้เองเนี่ยถามความพึงพอใจผมยังไม่ถึงกับ 100% เพราะมันยังมีสิ่งต่างๆที่เราจะต้องปรับปรุงอีกเยอะ
อืม
ในเรื่องของกายภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดเรื่องของ ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยต้องทำให้ดี
อืมอืมอืม
มาปีนี้เองเนี่ยผมก็ตั้งเป้าเหมือนกันว่า2อย่าง
ครับ
ที่จะทำไปสู่เป้าหมายที่ผมตั้งไว้ก็คือผมต้องยกระดับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยให้เป็นสวนสัตว์ที่มีการจัดการด้านสวัสดิภาพที่ดีที่สุด
อืม
กับ2คือยกระดับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยให้เป็นสวนสัตว์ที่มีมาตรฐานในเรื่องของการท่องเที่ยวให้ดีที่สุด
ครับ
ส่วนคืออะไรกลยุทธ์ในการทำให้ไปสู่2ตัวเนี้ย แล้วแต่ว่าเราจะไปทำยังไงแบบไหน
ครับผม
นะครับถ้าถามว่า ปัจจุบันเองมีคนจัดอันดับให้ผมหรือยังยัง
อืม
แต่เราก็ไม่ได้มองว่าเราจะ ได้อันดับที่เท่าไหร่แต่เรามองว่าความพึงพอใจของผู้มาใช้บริการเราเนี่ยคือสิ่งสำคัญมากที่สุดมากกว่า
ครับ มาที่พี่เบนซ์บ้างพี่เบนซ์ล่ะครับ คือก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมีหมูเด้งกับหลังหมูเด้งเนี่ยพี่เบนซ์เห็นความแตกต่างยังไงบ้างผอ.อาจจะเห็นแบบเอกสารเชิงตัวเลขอะไรเลยเรากับปรากฏการณ์ที่เราอยู่หน้างานที่คนเดินเข้าเดินออกมาและโดยเฉพาะนะตอนนี้ไม่ได้ดังแค่หมูเด้งนะตัวเขาก็ดัง
อืม
คนขอถ่ายรูปเยอะเหมือนกันอย่างเงี้ย จาก feedback ที่เรารู้สึกมันรู้สึกต่างไงบ้าง
ก็ ก่อนจะมีหมูเด้งบ่อฮิปโปก็คือไม่มีคนดูอะครับก็เหมือนเขาเดินผ่านมาแล้วก็เดินผ่านไปแต่พอมีหมูเด้งปุ๊บเขาเดินมาแล้วเขาก็หยุดดูหมูเด้งแบบเป็นชั่วโมงแล้วก็ทำให้แบบตรงนั้นแน่นอะไรประมาณนี้ครับ
เราเห็นว่าคนที่มาส่วนใหญ่แล้วเป็นคนชาติอะไรฮะ
ก็เป็นคนไทยครับส่วนใหญ่แต่ชาวต่างชาติก็มีแล้วก็เป็นคนไทยที่อยู่ในต่างชาติก็กลับมา
ยังเป็นคนไทยเยอะ
มาแล้วก็มาดูหมูเด้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมขอบอกจากประสบการณ์นะฮะด้วยความที่เรามีลูกเล็กนะฮะผมก็เลยเป็นเซียนสวนสัตว์คือไปที่ไหนเวลาไปเที่ยวต่างประเทศผมก็จะต้องไปสวนสัตว์แต่ผมเป็นคนชอบสวนสัตว์อยู่แล้วนะ ผมจะบอกว่า ผมไปเยอะมากเลยนะ สวนสัตว์หลายที่มากในโลกสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอาจจะไม่สวยที่สุดอันนี้พูดตรงมากเลยนะฮะ ของต่างประเทศแบบโหสวยมากโคมไฟทุกอย่างถนนหนทางเขาสวยมากแต่ไม่มีตั้งแต่ผมไปมายังไม่มีที่ไหนสนุกเท่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะ สวยส่วนหนึ่งสวยเนี่ยแข่งได้นะแต่ณตอนนี้สิ่งที่มีเสน่ห์มากของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวคือสนุก เรามี activity ประสบการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นในตรงนั้นให้คนแบบสนุกกันได้เยอะมากแล้วโดยเฉพาะที่แบบมีรถกอล์ฟให้ขับเนี่ย happy มากชอบเหลือเกินนะครับคือเขามีการเปรียบเทียบกันแบบนี้นะครับเลยถามความคิดเห็นทั้งสองท่านเขาบอกว่าเมื่อก่อนสวนสัตว์สมัยก่อนเนี่ยเหมือนกับหรือต่างกับสมัยนี้ยังไงบางคนเขาบอกว่าสมัยก่อนนะสวนสัตว์เป็นที่ที่พ่อแม่พาลูกไปเที่ยวแต่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอ่ะเป็นที่ที่ลูกพาพ่อแม่มา
ใช่ครับ
เปิดหูเปิดตา
ใช่ครับ
มันยังไงครับทำไมถึงมีคำพูดนี้เกิดขึ้นนะ
ปัจจุบันนี้เองเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ วิธีการเที่ยวชมเปลี่ยนไป สมัยก่อนเองเนี่ยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวหรือสวนสัตว์ทั่วไปขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ย คือจะต้องเป็นมีคนเที่ยวอยู่3กลุ่ม
อืม
กลุ่มแรกคือเด็กเด็กที่มากับโรงเรียน กับ2คือคนที่จีบกันสมัยหนุ่มสาวจะต้องคือก่อนจีบกันเนี่ยจะต้องไปสวนสัตว์สักครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของเมื่อจีบกันแล้วแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็พาลูกไปเที่ยวสวนสัตว์
อืม
แต่วันนี้หลังจากมีปรากฏการณ์น้องหมูเด้งเปลี่ยนไป
ครับ
ผมได้รับ ไปรษณียบัตรจาก คนทั่วไปที่มาเที่ยว เขียนกลับมาว่าขอบคุณไม่เคยเที่ยวสวนสัตว์มาแล้ว30 ปีกลับมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งแล้วรู้สึก ภูมิใจที่ทางผมและทีมงานเนี่ยทำให้สวนสัตว์มีชีวิตชีวาแบบนี้มี
อืม
กิจกรรมอะไรต่างๆที่เขาไม่เคยนึกว่าสวนสัตว์จะเป็นแบบนี้
ครับ
มีแม้กระทั่งถึงขนาด คนไทยที่อยู่อเมริกา
อืม
ยอมบินกลับมาเมืองไทยเพื่อมาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อืม
แล้วเป็นคนที่ ยุคประมาณ 40-50 อัพขึ้นทั้งนั้น
ครับ
ที่มาเที่ยวตอนนี้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ลูกในวัยทำงานพาคุณพ่อคุณแม่ เขาอาจจะดูผ่านโซเชียลว่า มีหมูเด้งนะดูผ่าน live streaming ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วเห็นว่าหมูเด้งมีความน่ารักยังไง กลับไปอ้อนลูกให้พาพ่อพาแม่กลับมาเที่ยวสวนสัตว์อีกครั้งมันคือการสร้าง สถาบันครอบครัวให้กลับมามีกิจกรรมร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมครับอ่ะผมถามหน่อยดีกว่าข้างในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยปกติแล้วโซนของการแบ่งการดูแลสัตว์เนี่ย เขา fix เลยไหมฮะอย่างเช่นพี่เบนซ์ดูโซนนี้เท่านั้นคนนี้ดูโซนนี้เท่านั้นหรือว่าสลับสับเปลี่ยนกันหรือทุกคนช่วยกันหมดหมุนเวียนไป
คือในการทำงานของ keeper นะครับเราจะเขาเรียกอะไรมีการ สวนสัตว์เองเนี่ย มีการแบ่งหมวดงานอยู่3หมวด นะครับก็คือในเรื่องของผู้ที่ดูแลสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อืม
สัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลาน
อ๋อเหรอโอ้ยแบ่งจริงจังมากเลยเนาะ
ครับผมแล้วก็มี ใช่ครับแต่การแบ่งงานจะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีเรื่องของการแบ่งเรื่องของโภชนาการสัตว์ด้วย
อ่า
แล้วก็เรื่องของการ หมวดของเรื่องของการส่งเสริมคุณภาพชีวิตสัตว์ ในฝ่ายหนึ่งเนี่ยฝ่ายบำรุงสัตว์เนี่ยจะมีอยู่5งาน
อืม ครับ
เพราะนั้น คนที่อยู่เลี้ยงลูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยก็จะเลี้ยงสัตว์นมเป็นหลัก นะครับสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็มีคนที่
อืม ก็จะได้มีความรู้ด้านนั้นเชี่ยวชาญด้านนั้นไปเลยแล้ว
ใช่ครับ มีความ
พี่เบนซ์เชี่ยวชาญด้านไหนฮะ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ
ครับคือเข้ามาแล้วเขา training เหรอหรือเราแบบเชี่ยวชาญด้านสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมาอยู่แล้ว
ไม่ครับก็มาก็เริ่มจากศูนย์ครับแล้วก็
อ๋อเหรอฮะ
เรียนรู้เอาจากรุ่นพี่ครับ
นั่นแปลว่าเราดูอะไรบ้างทุกวันนี้เราดูอ่ะเราดูฮิปโปแคะ
ดูฮิปโปฮิปโปแคระคาปิบาร่าสล็อตหมีขอห้าอย่างครับ
อ๋อห้าอย่าง และ
30กว่าตัว
ซึ่งเรามีทีมของเราไหม
มีหกคนครับ
หกคนหกคนดูทั้งหมดตรงนี้
ใช่ครับ
สลับกันช่วยกันเวียนกันไปเหมือนกับจัดตารางกันอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ช่วยกันช่วยกันครับ ก็คือหกคนก็ช่วยกันเลยก็คือเหมือนว่าตอนเช้าต่างคนก็ต่างจะล้างในส่วนที่ตัวเองดูแลแล้วพอเสร็จจากตรงนั้นก็มาทำงานรวมกันช่วยกัน
ครับการดูฮิปโปกับการดูฮิปโปแคระต่างกันไหมฮะ
ต่างกันครับก็นิสัยเขาก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าการกินการนอนอะไรก็จะคล้ายๆกันครับ
อืมแล้วคือเขาบอกว่าฮิปโปไม่ใช่ฮิปโปแคระนะฮิปโปตัวใหญ่เนี่ย ดุมากขี้โมโหมากอารมณ์เสียมากแล้วก็แบบกัดครั้งเดียว เราแบบ
อืมใช่ครับ ก็ฮิปโปเป็นสัตว์ที่หวงถิ่นครับก็คือในธรรมชาติเขาจะดุมากมนุษย์ไม่สามารถจะเดินเข้าไปใกล้เขาได้เลยเขาจะวิ่งไล่แล้วก็คือแบบทำร้ายเลยแต่ในธรรมในสวนสัตว์เราเลี้ยงมันตั้งแต่เกิดครับเขาก็คุ้นชินกับ keeper
แปลว่าเราลงไปอยู่กับฮิปโปตัวใหญ่ได้ไหมฮะ
ได้ครับผมลงได้แต่ว่าผมนะครับแล้วก็คนที่เลี้ยงที่6คนเนี่ย
อือหือ
ก็คือจะสามารถเข้าไปทำความสะอาดไปไอ้นี่ได้แต่เป็นนักท่องเที่ยวไม่ได้นะครับ
ทำความสะอาดบ่อเขาหรือทำความสะอาดตัวเขา
ก็ทั้งสองอย่างเลยครับทั้งบ่อทั้งตัว
อ๋อเหรอเราอาบน้ำเขาได้ด้วยเหรอ
ใช่ก็ฉีดน้ำใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เขายอมไหม
ก็ยอมครับชอบเลยครับเดินมาหาให้ฉีดเลย
เขาจำตัวเขาเองได้ไหมฮะหมายความว่าเวลาเราเรียกแบบ
ได้ครับ จำชื่อได้
อ่าน หมูเด้งเงี้ยแล้วหมูเด้งจำตัวเองได้อย่างครั้งที่แล้วเราคุยกันบอกยังจำไม่ได้ตอนนี้จำตัวเองได้ยัง
หมูเด้ง ยังครับยังไม่ได้
จริงเหรอ
จริงครับอาจจะต้องประมาณ2 ปี3 ปีอะไรเงี้ยครับตอนนี้ยังเด็กอยู่ไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอ ครับผม นอกเหนือจากนั้นนะฮะมีหลายโซนหลายส่วนนะอย่างตัวอีกตัวหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวฮิตมากในโลกโซเชียลคือ คาปิบาร่านะครับบางคนเขาเรียกตัวกะปิตัวกะปิเนี่ยนะฮะ คาปิบาร่าอันนี้ก็มีหลายตัวมาก ทุกตัว มีชื่อหมดไหม
มีชื่อครับ
ทุกตัวเหรอฮะ
มีชื่อครับ
แล้วเราจำได้หมดละ
ก็
<laughs> ก็เกือบหมดครับ
คาปิบาร่ามีกี่ตัว
คาปิบาร่าในสวนสัตว์เรามี30กว่าตัวครับแต่ว่า ผมดูแลอยู่14ตัว
แล้วจำได้ทั้ง14ตัวไหม จำชื่อได้หมดไหม
ชื่อเราเป็นคนตั้งเองแต่บางตัวเขาก็จะเหมือนกันมากก็ต้องบางทีถ้าจะตรวจให้ละเอียดครับก็ต้องเอาตัวยิงไมโครชิปมายิงแล้วก็เอาถึงจะ
อ๋อมันมีชิปอยู่เหรอ่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าแบบ ลักษณะภายนอกก็คือแบบถ้ามันคล้ายกันเงี้ยถ้าเราไม่ได้จะทำอะไรไม่ได้จะตรวจสุขภาพหรือรักษาอะไรเราก็ไม่ได้
ครับ
จริงจังว่าจะต้องถูกอะไรว่าต้องเรียกถูกแต่ถ้าเราจะแบบรักษาอะไรเงี้ยมันก็ต้องยิงชิปเพื่อ
ครับ อ่ะมันอาจจะไม่ใช่โซนของคุณเบนนะแต่เขาบอกว่าอย่างเพนกวินนะมี61ตัวทุกตัวมีชื่อหมดไหม
มีครับ
แล้วคนที่ดูโซนเพนกวิน61ตัวเขาจำเพนกวิน61ตัวได้หมดไหม
ได้ครับได้
จริงเหรอ
จริงครับ
ว้าวแต่มีคนแอบเมาส์มาครับคุณผู้ชมผมจะให้โอกาส ท่านผอ.ได้แก้ตัว <laughs> เขาบอกว่าในบรรดาสารพัดสัตว์ทั้งหลายผอ.ลำเอียง รักคาปิบาร่ามากกว่าตัวอื่นจริงไหมฮะ
<laughs> คือผมเข้ามาทีแรกเนี่ย ผมปั้น กะปิปลาร้าเนี่ยให้ดังก่อน
คาปิบาร่า
คือโดยเขามีผลิตภัณฑ์ ของเขาอะเป็นสัตว์ตัวแรกที่มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองเลย
ครับ
เขาก็เลยดังแล้วผมก็ลงไปคือเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่ นักท่องเที่ยวและใครก็แล้วแต่เนี่ยสามารถลงไปมีกิจกรรมร่วมได้
ไปเล่นกับเขาได้
อย่างฮิปโปเนี่ยนานๆจริงผมถึงอาจจะลงไปแต่
อืม
ตัวคาปิบาร่าเนี่ยเราสามารถลงไปได้เมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะเขาเป็นสัตว์ที่เขาเรียกอะไรเป็นมิตรแม้กระทั่งศัตรูของตัวเอง
ฮะเอาใหม่ที่ดูงงเอาใหม่นะเป็นมิตรแม้กระทั่งศัตรูของตัวเอง
เป็นมิตรแม้กระทั่งศัตรูของตัวเองคือพวกงูเหลือมอะไรเงี้ยบางทีเขายังไม่รู้เลยว่าจระเข้ไปนั่ง อยู่ข้างๆจระเข้มั่งอะไรมั่งอย่างเนี้ย คือเขาเป็นสัตว์ที่จะต้องถูกล่าโดย
อืม
ผู้ล่าเช่นจระเข้งูหรือเสือที่อยู่ในโซน
แล้วเวลาเขาเจอพวกนี้เขาไม่รู้ว่านี่คือศัตรูด้วย
อเมริกาใต้ ใช่ครับ
โธ่หนูก็มีความเสี่ยงชีวิตเยอะเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วคาปิบาร่าเนี่ยก็ด้วยความที่ผอ.ลงไปเล่นด้วยบ่อยๆ14ตัวผอ.จำชื่อได้ไหมฮะ
ถ้า จำได้จริงๆก็จำได้ลูกรักคนเดียว
มีลูกรักด้วยแปลว่ามีอยู่ตัวเดียวโดดเด่นขึ้นมาเลยอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> คือ ตัวเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ ประมาณว่าเข้า เวลาเราลงไปเนี่ยเขาจะเดินมาหาเรา
อ๋อรักเขาเพราะเขารักฉัน
คนแรกเลยหรือว่านักเที่ยวไปเนี่ยเขาจะเดินไปหาคนตลอดอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่น่ารักที่สุด นะครับ
คือตัวที่อยู่ในรูปนี้ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับตัวที่อยู่ในรูปเลยครับเนี่ยลูฟี่
ตัวนี้ชื่ออะไรฮะ
ลูฟี่ครับ
ลูฟี่เป็นผู้
ครับ เพศเมีย
หญิงกี่ขวบแล้วฮะ
ผมจำอายุไม่ได้ครับตรงเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยเอง
ประมาณ 3 ปี
เราไปเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเห็น
3 ขวบประมาณ3 ขวบใช่ไหมคุณเบน
แล้วเวลา ผมไปนั่งสัมภาษณ์ในตรง ข้อเขาเนี่ยเขาก็จะมานั่งข้างๆ
อืม
จนแบบมี FC แซวว่าอ๋อนี่แหละผอตัวจริง
<laughs>
เนี่ยน้องลูฟี่แหละคือผอตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
เขาทำอย่างนี้กับทุกคนไหมหรือว่าเขาเดินมาเฉพาะเวลาผอ.มา
ก็เขาจะ ถ้ามีอาหารเนี่ยเขาจะเข้ามาหาทุกคนอยู่แล้วนะครับ
สรุปรักอาหาร
แต่ผมไปไม่ต้องมีอาหาร
อ๋อเหรอ อ่ะถ้างั้นนะฮะเราจะมาลองดูกันซะหน่อยนะครับถ้าผอ.บอกนี่คือตัวโปรดจำได้เพราะเขาเดินมาหาหรือถ้าเขาไม่เดินมาหาล่ะผอ.จะยังจำได้ไหมว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับเราจะเอาภาพขึ้น
<laughs>
แล้วผอ.ลองบอกซิ14ตัวของคาปิบาร่าเนี้ย เราเลือกแบบสุ่มมานะตัวเนี้ยเนี่ยเกาคางอยู่เห็นแค่เนี้ย
อันนี้ก็ต้องลูฟี่ครับเพราะว่าเขาเล่นได้กว่าเพื่อน
จริงเหรอตัวนี้คือคิดว่าตัวนี้คือลูฟี่
น่าจะเป็นลูฟี่ครับ
อืมอ่ะ
ตัวนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าเห็นจมูกมันจะมีจมูกมันจะมีอะไรคือก็เลยจะมีทริคในการ
กะทิ ชื่อกะทิ
เรียกชื่อ
อ่า
บางตัวก็มีจมูกเป็นรอยอย่างพี่เจิดเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าจมูกเขาจะเป็นรอยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีชื่อพี่เจิดด้วยเหรอคืออ่ะผมจะบอกนะมีชื่อนะคุณผู้ชมนะชื่อมีความแบบหลากหลายมากลูฟี่ดูอินเตอร์มากนะแต่อีกคนหนึ่งชื่อใบข่อย คือ
ใบชาใบข่อยอย่างเงี้ย
ใบข้าวใบเตยใบจากใบชาลูฟี่นามิโซโลปุ๊กปิ๊กออสแอดป๋องแปง ชื่อแบบว่าปากินากะมากเลยนะฮะแต่ผอ.คิดว่าตัวนี้ คือ
ลูฟี่
เขาเปลี่ยนทุกวันเลยครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่า คือหมายความว่าอันเนี้ยยังรุ่นเด็กอยู่เลยครับเนี่ยถ้าคลิปเนี้ยรุ่นเด็ก
นานแล้วครับ
ผอ.คิดว่าตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะฟันธงฮะ
ถ้าเล่นได้อย่างเงี้ยผม ยังไงก็มั่นใจว่าเป็นลูฟี่ครับ
อืมอ่ะ
แต่นี่คลิปตอนนี้เขาเด็กมากเลยนะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นคลิปปัจจุบันหรือเปล่าแต่เป็นอันว่าผอ.คิดว่าเป็นลูฟี่นะครับใช่หรือไม่ใช่ผมยังไม่บอกอะไรกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บส่วนนี้ไว้เป็นส่วนหนึ่งของการ ร่วมสนุกครั้งที่แล้วมีของแจกโอ้โหแย่งกันไฟลุกครั้งนี้ก็เลยมีของมาแจกอีกและเป็นของพิเศษแตกต่างจากเดิมด้วยเช่นกันมีความหลากหลายมากขึ้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นอยู่กับรายการของเราเอาไว้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับอ่ะก่อนที่จะไปของแจกของ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวซึ่งวันนี้เราเตรียมมานะครับมีอีกหนึ่งความพิเศษครับเราแจกกันเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็หลายคนอยากได้กันมากเพราะว่าสวยและผ้าดีแล้วมี limited edition เฉพาะในรายการของเราเท่านั้นก็คือเสื้อ Lactasoy X กันนะครับร่วมกันกับเคลียร์ชัดๆแบบนี้นะฮะเราแจกฟรีกันแบบนี้นะครับทุกวันในรายการของเราวันละ5รางวัลคุณเซลฟี่ตัวคุณเองกับหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วคุณก็ส่งภาพนั่นแหละมาในช่องของแสดงความคิดเห็นใน Facebook ของเคลียร์ชัดๆของเราตอนที่เราไลฟ์กันอยู่ตอนนี้หรือจะตอนที่ rerun ในคืนนี้ 5 ทุ่มกับ 20 นาทีก็ได้ทีมงานจะคัดนะครับกับ5ภาพนะครับที่ถูกใจที่สุดประทับใจที่สุดแล้วติดต่อกลับไปแล้วเดี๋ยวจัดส่งให้นะฮะ5รางวัลแต่ว่าตอนนี้เราเบรกกันสั้นๆกันก่อนเดี๋ยวกลับมาคุยกันเคลียร์ชัดๆกับพี่เบนซ์และผอ.ของหมูเด้งของพวกเราพักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับวันนี้เราอยู่กับผอ.ณรงค์วิทย์นะครับผู้อำนวยการของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับแล้วก็ zookeeper ซุปตาครับพี่เลี้ยงหมูเด้งนั่นก็คือคุณเบนซ์พี่เบนซ์ของเรานี่เองนะครับอ่ะถามต่อสักนิดนึงครับผอ.แอบมีความกังวลไหมฮะว่าแล้วแบบทำไงอ่ะถ้าซาแล้วฉันจะทำยังไงต่อไปกระแสมันจะเริ่มเบาลงอะไรเงี้ย
คือจากที่ดูประสบการณ์มาแล้วเนี่ย จากดูพี่ชายของเขาหมูตุ๋นเนี่ย
อืม
เขาก็ยังมีแฟนคลับของเขาอยู่
อืม
ผมมั่นใจว่าด้วยศักยภาพของ keeper เนี่ย
ครับ
แล้วในตัวสัตว์ของเราเองเนี่ย ผมมั่นใจว่าความน่ารักของ หมูเด้งอ่ะจะอยู่ กับเราตลอดไป
อืม
นะครับจนเขาไปเขาเรียกอะไร เติบโตไปจนได้เขาเรียกอะไรได้ตัวผู้มาเพื่อทำการ เพาะขยายพันธุ์
อ่า
ให้ต่อไปเนี่ย
มีลูกมีน้องกันต่อไป
ใช่มีอะไรอย่างเงี้ยมีตัวเล็กๆออกมาให้กับประชาชนได้เห็นเพราะว่า หน้าที่ภารกิจของสวนสัตว์เราเนี่ยก็คือการอนุรักษ์สัตว์ป่านอกถิ่นอาศัยเพราะฉะนั้นการที่เราเพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าที่มีความเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์เนี่ยถือเป็นภารกิจหลักของเราอยู่แล้วตรงนี้ครับ
ครับผมนะครับ เรื่องของกระแสของหมูเด้งนอกจากที่มีคนไปเที่ยวกันเยอะแล้วนะครับก็มีคนสนใจเกี่ยวกับเรื่องของงานสวนสัตว์กันมากขึ้นด้วยนะครับก็เลยจริงๆมีคนถามเข้ามาในรายการเราเยอะมากนะฮะว่าแบบ มันมีโอกาสในการเข้าไปร่วมงานทำงานอะไรยังไงกันบ้างบางคนอยากมาทำงานแบบพี่เบนซ์บ้างบอกว่าเฮ้ยทำได้อะเขาแบบโซเชียลก็เก่งนะแล้วก็แบบยังรักสัตว์ด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ ตรงนี้มีโอกาสมีมุมมองมีความต้องการหรือตอนนี้ล้นเกินพอหรือโอ้โหกำลังอยากได้มากเลยหรือมันเป็นประมาณไหนฮะ
คือต้อง บอกเลยว่า พี่เบนซ์เนี่ย คือ zookeeper ในอนาคตของสวนสัตว์ในเมืองไทย
ครับ
คือไม่ใช่แค่มีความสามารถเรื่องของการดูแลสัตว์อย่างเดียว
อืม
นะครับหนึ่งเขาจะต้องเป็น creator content ในการนำเสนอ ผมเองเนี่ยเคยทำเรื่องของ Keeper Talk ก็คือการที่ให้
อืม
Keeper เนี่ยออกมาหน้าสวนแสดงสัตว์
ครับ
แต่ตอนนั้นเองเราทำแบบ on-site
อืม
ก็คือในกระแส ยุค ย้อนกลับไปเนี่ยสัก 6263 เนี่ยกระแสโซเชียลยังไม่มา เราทำให้ keeper เนี่ยออกจากเสร็จงานเนี่ยออกมา talk ในพฤติกรรมใน character ของตัวสัตว์ แต่ละตัวว่า บางทีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยเขารู้อยู่แล้วบางทีเขาค้นข้อมูลมาจากบ้านแล้วว่า
ตัวนี้เป็นยังไงอะไร
ข้อมูลด้านวิชาการเขาค้นมาหมดแล้ว เขาไม่อยากมาฟังหรอกว่าตัวนี้กินอะไรตั้งท้องเท่าไหร่
อ่า
อายุขัยเท่าไหร่ เขาอยากจะฟังว่า
ครับ
character ของตัวเนี้ย คืออะไรเหมือนกับ ที่พี่เบนซ์ก็สื่อออกไป ในกระแสโซเชียลต่างๆนานาว่าเนี่ยที่เขาถ่ายคลิปออกไปเนี่ย10ถึง15 นาทีเนี่ยแต่เขาสามารถถ่ายทอด character ของตัวสัตว์ตัวเนี้ย
ครับ
ออกไปได้ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ นานา
อืม
โดยที่วิชาการเนี่ยบางคนรู้มากกว่าเราด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ในเรื่องของความเป็น character ของตัวสัตว์นั้นๆเนี่ย นักท่องเที่ยวทั่วไปไม่ทราบ
อืม
เขาจะทราบได้อย่างไรก็ทราบได้จาก พี่เลี้ยงต่างๆ นานา นะครับพี่เลี้ยงจะบอกเอง
อืม
ผมเคยทำสมัยก่อนมีข้อร้องเรียนเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์
ครับ
มาก พอเราเอา keeper ออกไปพูดหน้าสวนแสดงสัตว์เนี่ย ข้อร้องเรียนด้านสวัสดิภาพสัตว์เรากลับกลายเป็นศูนย์เลยไหม
อืม เพราะฉะนั้น ตอนนี้พอไหมฮะคนที่มาเป็น keeper
ก็เราพยายามปั้น ผมต้องบอกเลยว่าคือวันนี้เองเนี่ยเรา
อืม
ปั้นสัตว์อย่างเดียวไม่ได้
ครับ
เราต้องปั้น keeper ที่มีศักยภาพกล้าที่จะแสดงออก
ต้องปั้น keeper ด้วย ครับผม ครับ
ตรงนี้กล้าที่จะทำคอนเทนต์ในเชิงสร้างสรรค์ออกไป เราเตรียมแผนที่จะอบรมให้เขาด้วยนะตรงนี้ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเราน่าจะมีโอกาสได้เห็นนะผมคิดว่าโฉมใหม่หรือภาพลักษณ์ใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสวนสัตว์โดยเฉพาะกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวและสวนสัตว์อื่นๆด้วยนะผมว่ามันสร้างความคึกคักแล้วก็พลังงานในการที่ทุกคนตื่นตัวขึ้นมาร่วมกันจะเรียกว่าแข่งกันก็ไม่เชิงอ่ะผมว่าถ้าแข่งกันแบบนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันจะมีความสร้างสรรค์เยอะแยะมากมายเกิดขึ้นแล้วผมว่ามันเป็นพลังบวกโดยภาพรวมกับทั้งประเทศเลยทีเดียวกับทั้งวงการสวนสัตว์เลยทั้งหมดเลยด้วยนะครับวันนี้นะครับบอกไว้อยู่แล้วนะฮะมีมาแจกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดูก่อนที่หลายคนรอคอยกันอยู่นะฮะวันนี้เรามีเสื้อนะครับเสื้อแบบนี้นะครับตัวนี้คือนี่เขาหมูเด้งนี่เขาเองหมูเด้งแยกกันเป็นหมูเด้งใหญ่เลยนะครับแบบนี้นะครับนี่คือ1แบบนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหลายอันเลยนะฮะแบบที่1แบบที่2อันนี้คืออะไรฮะ กะปิปลาร้ากะปิปลาร้าตัวนี้ก็แจกนะครับคุณผู้ชม2แบบแล้วนะยังไม่พอครับผมมี ผ้าห่มนะครับของคาปิบาร่าให้อีกนะครับคาปิบาร่านะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะผมให้ดูแค่บางส่วนแล้วกันนะฮะเอ๊ะผมถูกด้านไหมเนี่ยอ่ะ แวบหนึ่งนะครับผ้าห่มของคาปิบาร่านะครับ นะครับอันนี้อีกนะครับอย่างนิ่มเลยนะแล้วก็มีผ้าห่มของหมูเด้งอีกนะครับซึ่งครั้งที่แล้วเราก็แจกกันแล้วนะครับแล้วคนยังอยากได้กันมากๆเลยนะฮะครั้งนี้เอามาให้อีกนะครับแบบนี้นะครับเป็นลายหมูเด้งที่เราคุ้นเคยกันนะครับอ่ะลายน่ารักมากเลยนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แบบผืนอย่างเงี้ยนะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะมีหมูเด้งอยู่นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นผมหยิบไปดูมีทั้งหมด4แบบ รวมแล้ว15ชิ้นนะครับเอาง่ายๆเลยผมจะถามคำถามว่าเมื่อสักครู่นี้เราขึ้นรูปคาปิบาร่าเราถามว่า คาปิบาร่าตัวนั้นท่านผอ.คิดว่า ชื่ออะไรคุณบอกชื่อที่ผอ.พูดมาที่ผอ.ทายมานะครับแล้วส่งมานะครับร่วมสนุกกันทาง Facebook หลักก็แล้วกันนะครับของทางรายการเคลียร์ชัดๆของเราแต่คุณต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วตั้งค่าเป็น Public นะครับอ่ะทำได้ครบทั้งหมดแล้วถูกต้อง15คนแรกที่ทำครบทั้งหมดถูกต้องจะได้ไปแบบสุ่มนะได้ไปแบบสุ่มแปลว่าผมไม่ได้บอกว่ามีทั้งหมดอันละเท่าไหร่แล้วก็ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการเลือกแล้วกันบางคนบอกว่าจะเอาผ้าห่มนะคะอะไรเงี้ยผมขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการเลือกแล้วกันแต่เป็นอันว่าอยู่ในทั้งหมด4แบบ4ชิ้นนี้ที่ผมจัดให้นะครับยังไงขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับถือให้มันเป็นของแห่งความสุขนะครับกรุณาอย่าทะเลาะกันนะครับถ้าหากว่า เป็นของขวัญปีใหม่นะครับจากทาง สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วก็จากรายการของเรา ถ้าไม่อย่างนั้นแวะไปเที่ยวแล้วก็ไปอุดหนุนนะครับอีกหนึ่งช่องทางเป็นกำลังใจให้กับสวนสัตว์ในการที่จะได้มีเม็ดเงินกำลังใจในการไปพัฒนาให้ทุกๆอย่างดีขึ้นด้วยเช่นกันส่งท้ายทั้งสองท่านให้ทั้งสองท่านได้เชิญชวนคุณผู้ชมของเรานะครับหรืออยากฝากอะไรกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวรวมถึงนอกจากไปหาหมูเด้งแล้วอยากฝากอะไรเป็นพิเศษได้เลยอ่ะพี่เบนซ์ก่อน
ก็ ฝากทุกคนครับไปช่วงนี้ก็แบบหมูเด้งก็โตเร็วแล้วคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วด้วย
อ๋อเหรอโอเค
ใช่ครับก็ วันธรรมดาก็แวะไปดูหมูเด้งได้เลยช่วงเช้าๆก็คนไม่เยอะแล้วแล้วก็หลังจากดูหมูเด้งเสร็จก็สัตว์อื่นๆก็ มีอีกเยอะครับก็ไปดูได้แล้วอากาศดีด้วยครับช่วงนี้
ครับ
ครับ
ครับผอ.ครับเชิญครับ
ครับผม
ก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับสวนสัตว์เรานะครับมี สัตว์ป่ามากมายนะครับมากกว่า200ชนิดนะครับ 2,000 กว่าตัวเพราะฉะนั้น เรามี สัตว์ป่าหลายชนิดอย่างเงี้ยให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปเรียนรู้วิถีชีวิตของสัตว์ป่าไป ร่วมกันนะครับอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าของเมืองไทยและของต่างประเทศเนี่ยให้คงอยู่กับโลกเราตลอดไปด้วยครับ
แวะไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์ที่ไหนก็ตามหรือ แน่นอนสวนสัตว์เปิดเขาเขียวรอต้อนรับทุกท่านกันอยู่ วันนี้ขอบคุณด้วยสำหรับผู้อำนวยการนะครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับคุณณรงค์วิทย์ชดช้อยนะครับและคุณอรรถพลหนุนดีหรือว่าพี่เบนซ์ซูคีเปอร์พี่เลี้ยงหมูเด้งของเรานะครับขอบพระคุณครับ
ครับ
และขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับตามสนับสนุนกันจากปีที่แล้วนะครับอย่าทิ้งกันนะครับอยู่ด้วยกันตลอดปีนี้ด้วยเช่นกันเช่นเดียวกันกับคุณผู้ชมนะครับมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์และขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับสดชื่นเต็มๆเข้มไม่เหมือนใคร Fisherman Friend จากอังกฤษ ตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์ RSS Construction and Engineering เบอร์ทอลลี่น้ำมันมะกอกยอดขายอันดับหนึ่งของโลก I have CPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน Tel to Tel TV Shopping เติมความสุขทุกการช็อปพาวเครื่องดื่มภูคาวสกัดเข้มข้น พร้อมสมุนไพรกว่า 11 ชนิด ผลิตภัณฑ์คุณใหม่ คุณภาพดีมั่นใจให้ใหม่ดูแลคุณ สเปรย์สมุนไพรตาเพียวลมโกลเด้นเซเว่นบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายมีกลิ่นหอม คิดถึงเจ้าพระยาคิดถึงเรือสำราญเจ้าพระยาครูซและลักตะซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมากนะครับเรากลับมาเจอกันวันจันทร์กับเคลียร์ชัดๆบ่ายโมงตรงสดๆทาง Workpoint เหมือนเดิมครับวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมนะครับอีกสักครั้งหนึ่งสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับ